ผู้บริหารการตลาดที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณในระดับ Manager แผน Twin Network ประจำปี 2554 มีจำนวนทั้งหมด 14 รหัส ดังนี้ คุณอภิชน และคุณละออชัยกุล เป็นคนจังหวัดภูเก็ตทำอาชีพค้าขายมา 25 ปี แต่เกิดล้มป่วยลงจนต้องติดหนี้เกือบ 2 ล้านบาท จนวันที่ได้พบกับธุรกิจ Joy and Coin ซึ่งทำให้ได้สุขภาพและชีวิตใหม่ ท่านทั้งสองจึงตัดสินใจทำธุรกิจแบบเต็มเวลา ด้วยความมุ่งมั่น ขยัน อดทน โดยถือคติว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำและสำเร็จได้ คุณสุกรี เบนมาลี เป็นคนเบตง จบการศึกษาระดับปวส เคยทำธุรกิจขายรถมอเตอร์ไซค์มือสอง แต่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน เพราะรายรับรายจ่าย ต้องใช้ระบบเงินหมุนตลอดเวลา จนได้ทำธุรกิจ Joy and Coin ที่ทำให้มีรายรับอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน และไม่ต้องเข้าระบบเงินหมุนแบบที่เป็นมาทั้งชีวิต คุณสุกรีเชื่อว่า ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ ถ้าไม่ล้มเลิก ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ คุณอรชร วรสุทธิพิสิทธิ์ เป็นสาวเชียงใหม่ เคยทำธุรกิจรถปรับอากาศ และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ได้เข้ามาทำ Joy and Coin เพราะมีปัญหาด้านสุขภาพจากการป่วยเป็นมะเร็งเต้านม แต่หลังจากที่ได้ทดลองดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนหยงหึง อาการก็ดีขึ้นเป็นลำดับ จึงได้ตัดสินใจลงมือทำด้วยความศรัทธาทันที คุณอรชรถือคติว่า จะทำงานอย่างสนุก แล้วเราจะมีความสุขกับการทำงาน คุณสรุตและคุณธัญนิตโคกเพลาะ เป็นชาวเมืองชลบุรี เคยทำงานประจำกินเงินเดือนตายตัวจากบริษัท แต่ความร่ำรวยที่ฝันถึงก็เริ่มริบหรี่ไปพร้อมกับอายุขัยที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี เริ่มทำธุรกิจ Joy and Coin โดยการเปิดตลาดภาคตะวันออกที่ยังไม่มีฐานลูกค้าด้วยใจที่มุ่งมั่นอดทน วันนี้ท่านทั้งสองมีรายได้รวมกันประมาณ 300,000 บาทต่อเดือน และเชื่อเสมอว่า รวยไม่รู้จบสามารถค้นพบได้ที่ Joy and Coin คุณบุภาและคุณรังสีแก้วธนง เป็นคนจังหวัดสงขลา มีความตั้งใจว่าจะต้องทำธุรกิจที่สามารถตอบสนองความฝันของตัวเอง ทั้งอิสรภาพทางการเงินและเวลาให้ได้ เมื่อได้ทำธุรกิจ Joy and Coin จึงค้นพบว่านี่แหละคือเครื่องมือที่ทำให้ฝันเป็นจริงได้ตามที่ตั้งใจ คติประจำใจทำทุกที่ที่มีโอกาส สู้ อึด อดทน คุณสุริยาและคุณพวงพยอมธรรมรักษา ทำอาชีพผลิตน้ำดื่มขายที่พัทยาและขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด โดยไม่เคยคิดจะทำธุรกิจขายตรง จนมีโอกาสได้รับฟังแผนการตลาดและข้อมูลสินค้า จากนั้นจึงเริ่มทำ Joy and Coin ด้วยการใช้สินค้าในชีวิตประจำวัน แล้วบอกต่อไปยังคนรอบตัว ปัจจุบันท่านทั้งสองมีรายได้เดือนละหลายแสนบาท และยังสามารถส่งต่อธุรกิจ Joy and Coin ให้กับลูกๆได้อีกด้วย คติประจำใจ ทุกวิธีต้องมีหยาดเหงื่อ ใครไปทางลัด สุดท้ายก็จะเจอทางตัน คุณชวพล และคุณทัชพรวรรณโรกูล เป็นคนจังหวัดสงขลา จบการศึกษาและมีงานประจำที่มั่นคง แต่ก็มีความฝันที่ต้องการมีชีวิตอิสระ ซึ่งต้องมาพร้อมกับความมั่นคงในชีวิต และรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันหลังจากทำ Joy and Coin ท่านทั้งสองมีบ้าน มีรถยนต์ ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ มีเงินเก็บเพื่ออนาคตและการศึกษาของลูก และมีเป้าหมายที่จะมีรายรับไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทต่อเดือนตลอดไป โดยมีคติประจำใจว่า เริ่มต้นจากความฝัน หลังจากนั้นตั้งเป้าหมาย ทุ่มเททั้งใจกาย ผลสุดท้ายฝันเป็นจริง คุณถาวรทองปั้น และคุณดารุณีอุทาคำ เป็นคนจังหวัดเลย และจบการศึกษาแค่ประถม 6 ทั้งสองท่านเคยทำมาแล้วทุกอาชีพ ทั้งงานก่อสร้าง งานโรงงาน ขับวินมอเตอร์ไซค์ แต่นับวันก็ยิ่งมีหนี้สินมากขึ้นเรื่อยๆ จนเมื่อตัดสินใจสมัครทำ Joy and Coin ซึ่งใช้เวลาเพียง1 ปี ก็สามารถปลดหนี้ได้ทั้งหมด ปัจจุบันท่านทั้งสองมีรายได้กว่า 300,000 บาททุกเดือน และเชื่อเสมอว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้ นอกจากไม่ได้ทำ คุณสิริพร เกตนิกร เป็นคนชุมพร เคยเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ก็มีหนี้สินประมาณ 1 ล้านบาท จนได้รู้จัก Joy and Coin จากยาน้ำสมุนไพรจีนหย่งเหิง ที่มีคนแนะนำมาให้คุณพ่อและคุณแม่ดื่ม ซึ่งทำให้สุขภาพของท่านดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เธอจึงเริ่มธุรกิจอย่างจริงจัง ด้วยการเรียนรู้จากผู้นำ ปัจจุบันคุณสิริพรมีความมั่นคงในชีวิตจากรายได้ที่มั่นคง มีทรัพย์สิน ธุรกิจส่วนตัว และได้ท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นประจำ เธอมีคติว่า ถ้าเดินเข้าสู่ Joy and Coin แล้ว ทุกท่านก็จะมั่นคงได้เช่นกัน คุณพยอมและคุณบุญรอด จันทรบัญชร เคยทำธุรกิจของตัวเอง แต่ไม่เคยมีรายรับพอกับรายจ่ายเลย จนได้พบทางสว่างจากธุรกิจ Joy and Coin ซึ่งตัดสินใจทำถึง3ศูนย์ธุรกิจโดยที่ไม่มีเงินเลย แต่ก็ไม่ย่อท้อกลับทำธุรกิจด้วยความศรัทธาในคุณภาพของสินค้า ไม่นานท่านทั้งสองก็ประสบความสำเร็จ จนมีความมั่นคงเรื่องรายได้อย่างไร้ขีดจำกัด มีอิสรภาพและได้ท่องเที่ยวต่างประเทศทุกๆปี โดยตั้งมั่นว่า ต้องขยัน มุ่งมั่น พัฒนาเพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้า คุณพิชานันท์ อาภิปรัชญาพงศ์ เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาระดับปริญญาตรี และเข้าทำงานประจำที่หน่วยงานราชการ แต่ก็ทำงานไปวันๆแบบไม่มีอนาคต จนได้รู้จักธุรกิจ Joy and Coin จึงสมัครและลองศึกษาระบบและผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็ไม่ผิดหวัง เพราะเพียงเวลาไม่นานก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ จนประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ได้ดังใจ และมีคติประจำใจว่าจะต้องทำทุกวันให้ดีที่สุด คุณวิเชียร สอนจันทร์ เป็นชาวจังหวัดเลย เคยทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แต่ไม่มีอนาคตในด้านรายรับเลย จนได้รู้จักกับธุรกิจของ Joy and Coin และได้ทำธุรกิจบนความศรัทธาและเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของบริษัทอย่างจริงจัง ปัจจุบันคุณวิเชียรมีอิสรภาพทางด้านเวลา การเงิน มีรายได้มั่นคงหลักแสนต่อเดือน และมีโอกาสนำยาน้ำสมุนไพรจีนหย่งเหิงให้ครอบครัวดื่มเพื่อสุขภาพเป็นประจำทุกเดือน และเชื่อเสมอว่า ชีวิตแม้เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะสำเร็จได้ หากเรามีความตั้งใจจริง ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ก็สำเร็จได้ที่ Joy and Coin คุณสมจินและคุณวันลีชัยพัฒน์ เป็นคนจังหวัดพัทลุง เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้วหลายบริษัท แต่ด้วยข้อจำกัดต่างๆ ไม่เหมาะกับงานรับราชการที่ทำอยู่ จึงไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จนได้ทำธุรกิจกับ Joy and Coin ซึ่งไม่มีข้อจำกัดเหมือนที่แล้วมา จึงมุ่งมั่นทำอย่างจริงจัง ปัจจุบันท่านทั้งสองมีอิสระในการทำงาน พร้อมกับการรับราชการ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอย่างสม่ำเสมอ มีทรัพย์สินต่างๆ มากมาย มีรายได้และเงินเก็บในบัญชีเพื่ออนาคตของครอบครัว มีคติประจำใจเสมอว่า ทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าใจคุณมุ่งมั่น คุณกอเฉินและคุณไหวบะบิลละ เป็นคนพัทลุงและสงขลา ทั้งสองคิดเช่นเดียวกันว่า ถ้ายังทำนาทำสวนเหมือนเดิม ชีวิตก็คงไม่แตกต่างไปจากเดิมๆ จึงประกอบอาชีพอีกหลายอย่าง แต่ก็ต้องล้มละลายในยุคเศรษฐกิจฟองสบู่แตก และต้องแบกภาระหนี้สินที่มีถึง7หลัก จนเมื่อตัดสินใจทำธุรกิจกับ Joy and Coin ทุกวันนี้ชีวิตของทั้งคู่มีความสุขจากทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด แต่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือ จะต้องบอกต่อถึงโอกาสแห่งความสำเร็จนี้ แก่คนทั่วไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่านทั้งสองมีคติประจำใจว่า สู้ต้องชนะเพื่อเป็นคนดีที่ร่ำรวย เส้นชัยมนุษย์ยังไม่ปรากฏ โอกาสมนุษย์อยู่ที่หัวใจ บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของผู้บริหารการตลาดระดับ Manager แผน Twin Network ทุกท่านในวันนี้ Joy and Coin โอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง